สี่วิธีทำโชคดี หลายคนอาจจะธุรกิจไม่ค่อยดีใช่ไหม หรือว่าลูกจ้างต้อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวนี้ เนี่ยเวลาเปลี่ยนพลังงานตัวเองนะครับ อันนี้ ตอนเช้าออกกำลังกายอย่างแรกเลยนะ ตื่นเช้ามาทุกคนผมจะทำอย่างนี้ก่อน คิดแค่นี้ คุณอยากจะสร้างโชคดี คุณต้องอารมณ์ดีก่อน เข้าใจไหมอย่างแรกเลยนี่ข้อหนึ่งเลยนะ ให้ก่อนเลย ข้อหนึ่งอยากสร้างโชคดี คุณต้องอารมณ์ดีก่อน วันนี้เพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งดีมากเลยหนังสือชื่อว่า Good Vibes Good Life อะไรนะ vibe ดีๆ vibe ก็คือแบบคลื่นดีๆอ่ะ law of vibration เคยได้ยินไหมกฎแห่งการสั่นสะเทือนกฎแห่งการสั่นสะเทือนนี่มากฎก่อนกฎแรงดึงดูดก็คือว่าเราความรู้สึกแบบไหนในโลก เราจะเป็นแบบนั้นเราส่งความรู้สึกแบบไหนในโลกออกไป ต้องส่งความรู้สึกดีๆออกไปก่อน คุณต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี รู้สึกดีสมมติบ้านคุณอาจจะ สภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเนี่ยบางทีเราจะต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมตัวเองนะเปิดเพลงได้ เปิดเพลงผมแนะนำเพลงคลาสสิกเลยนะผมเนี่ยช่วงนี้เนี่ย vibration ดีมากเลยเพราะว่าฟังเพลงคลาสสิกทั้งวัน แล้วก็เปิด YouTube เดี๋ยวแชร์ไปลิงก์ให้ได้เพลงคลาสสิก ดีๆนะครับ ฟรีๆก็มีใน YouTube เดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้นะครับ แต่อย่างแรกเปลี่ยน vibration ตัวเองก่อนตั้งแต่เช้า เปลี่ยนความรู้สึกตัวเองก่อน ตื่นขึ้นมาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอารมณ์ดีนะครับ ออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีมากครับเป็นผมก็ทำใช้แทมโพลีนเนี่ยคือกระโดดแค่แป๊บเดียวเนี่ยอารมณ์ดีละ ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาให้
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
สิ่งที่เราจะทำให้ดีกับโลกนี้ได้อย่างหนึ่งคือรักษา vibration ตัวเอง รักษาความรู้สึกดีๆ ส่งคลื่นดีๆ ให้กับโลกนี้แล้วคุณจะเป็นตัวอย่าง แล้วผมอยากจะเป็นตัวอย่างให้กับพวกคุณว่าเฮ้ยผมไม่จำเป็นต้อง อะไรอะ โหนกระแสแล้วส่งแต่พูดแต่เรื่องนี้โอเคป่ะแต่ว่าอยากจะให้พวกคุณเนี่ย ได้รับบทความดีๆไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยคุณจะต้องเปลี่ยนอยากจะเป็นโชคดีใช่ไหมตั้งแต่เช้านะครับ ทุกคนตั้งแต่เช้า มาตรงนี้เลยดีกว่าเอาวิวสวยๆ
คุณเอกชัยบอกนาฬิกาสวยจังเลย
<laughs> อย่าโฟกัสที่นาฬิกาจ้ะที่จะสร้างโชคดีให้กับเราก็คือ count your blessings อันที่สองนะครับก็คือ นับความโชคดีต่างๆนับถึงแม้ว่าโอเคนะตอนนี้อย่างน้อยนับอะไรได้รู้ไหม อย่างน้อยเรามีอินเทอร์เน็ต อย่างน้อยเรามีอินเทอร์เน็ตคุณลองนึกภาพ
ยังติดต่อกันได้ทั่วโลกเนาะ
ใช่ คุณลองนึกภาพ
ขอแชร์หน่อยได้ไหมคะ
คุณลองนึกภาพนะถ้าเกิดคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ อย่างน้อย คุณสามารถ connect เชื่อมกับคนอื่นได้คุณลองนึกภาพถ้าคุณเป็น ตอนยุคสมัยไม่ต้องไกลอ่ะ30 ปีที่แล้วอ่ะ เกิดแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
อ
โอ้โหนี่ตายเลย
ื มติดต่อใครก็ไม่ได้
ใช่ออกไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้เรื่องข่าวสารอะไรด้วย ก็ดูแต่ทีวีอย่างเดียวใช่ไหมโอเคนะทีวีแต่เราก็ไม่รู้ข่าวสาร มันก็ถูกสกรีนมาจากใครใครบางคนเป็นคนสกรีนมา แต่ตอนนั้นเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์ไม่มีทีวีไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่ตอนนี้อย่างน้อยเรามีอินเทอร์เน็ตคุณนอน อย่างน้อยนอนดู Netflix <laughs> อย่างน้อย อย่างน้อยแล้วพยายามอย่าดูอะไรที่มันให้ทำให้อารมณ์ตกนะครับ ดูอะไรที่มันหัวเราะหัวเราะ ผมดู ตอนนี้กำลังดูนั่นSchitt's Creek ตลกมากเลย Schitt's Creek มันก็ ไม่ใช่ SHIT นะแต่ SCHITT apostrophe S แล้วก็ Creek Creek เป็นหนังตลกสุดๆเลยอ่ะเป็นหนังที่แบบคนรวยมากๆ เสร็จแล้วก็อยู่ดีๆก็โดนสรรพากรเล่นงาน เสร็จแล้วก็เลยก็ต้องไปอยู่แบบไปเมืองเล็กๆสุดๆ ไปอยู่ในโรงแรมห่วยๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องสถานการณ์ที่ตลกมากเลย แล้วก็ได้รับรางวัลแบบเยอะมากนะอันนี้ไปดูเลย ได้รับรีวิวดีมาก แล้วก็ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศดูอันนี้ผมก็นั่งดูกับแมเรียนตอนกลางคืนทำให้อารมณ์ตัวเองดี พยายามทำให้อารมณ์ตัวเองรักษาอารมณ์ตัวเอง อารมณ์ที่ดีจะนำ อารมณ์ที่ดีเนี่ยจะนำไปโชคดีๆเข้ามาหาคุณนะครับ และที่สำคัญคือเมื่อกี้ที่บอกข้อ 2 คือ count your blessings นับ ความโชคดีต่างๆ ในชีวิตเริ่มนับ อย่างน้อยมีอินเทอร์เน็ต อย่างน้อยก็นอนดูหนังตลกได้ อย่างน้อยอ่านหนังสือได้ อ่านอีบุ๊กก็ยังได้ หนังสือเล่มเดิมอาจจะเบื่อๆละอ่านอีบุ๊กก็ได้ อะไรอีก เดี๋ยววันนี้จะให้เราเอามาอ่านช่วยกันอ่านหนังสือเอาสั้นๆนะครับ บทเรียนที่ให้กำลังใจให้โชคดีกับพวกคุณ เดี๋ยวจะอ่านบทหนึ่งให้กับในนี้นะครับ มีบทหนึ่งที่ผมเคยเขียนหนังสือไว้ แล้วมันจะช่วยคุณได้มากเลย เพราะว่าผมต้องการให้พวกคุณเนี่ยมองการไกล ให้แบบมองการไกลช่วงนี้เพราะว่า คุณใช้ช่วงเนี้ย ผมก็เคยแบบ <laughs> บางทีนะว่าติดอยู่ที่มหาลัยในอเมริกาประมาณ 2 เดือนอะไม่ไปไหนอะอยู่ในอพาร์ตเมนต์อย่างเดียว แล้วก็ใช้ช่วงนั้นอะ เรียกว่าพัฒนาวิทยายุทธตัวเอง ทำให้ตัวเองเพื่อนๆแม่งกลับบ้านหมดเลย ทุกคนกลับบ้านหมดมีผมเหลืออยู่ในห้องอพาร์ตเมนต์คนเดียวแล้วแม่งหนาวสุดๆก็เหมือนกับตอนเนี้ยเหมือนกับหลายคนตอนเนี้ยหนาวสุดๆไปไหนไม่ได้มีผมไปที่บ้านกับห้องสมุด เท่านั้นเอง แล้วก็ไปฝึกวิทยายุทธตัวเองตอนนั้นก็เป็น conductor ใช่ไหมก็พยายามที่จะเป็น conductor ที่เก่งที่สุดในโลก ใช้ช่วงนี้แหละที่คนอื่นแม่งพักกันที่คนอื่นเขาตกใจกัน ที่คนอื่นแบบกลัวกันที่คนอื่นพูดแต่เรื่องลบๆกัน ฉันใช้ช่วงนี้ สร้างตัวเอง ฉันใช้ช่วงนี้มองไปข้างหน้า แล้วก็อย่าลืมนะ คุณตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นแม่งจะร่วงหมดนะ แต่มันมีบางอัน มันแปลว่าอะไร ตลาดถ้าคุณซื้อถูกตัว ถ้าคุณซื้อใช่ มันเป็นช่วงโอกาสซื้อหุ้นในราคาลดราคาสุดๆในราคาลดราคาสุดๆนี่ผมยังไปซื้อมาหนึ่งอันนี่ ไม่ใช่หุ้นแต่ว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับผมบอกผมค่อนข้างมั่นใจว่าอันนี้จะราคาขึ้น Patek Philippe นะ โอเคคุณรู้ไหมว่าข้อแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนคืออะไรคนรวยมองการไกล คนรวยมองการไกลเขามองไกลกว่านี้เขามองว่าฉันจะ โอเคนะหลังจากที่เรา ทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้ว protect ตัวเอง พยายามอยู่ในบ้านมากที่สุดไม่ออกไปไหน แต่แล้ว เราจะต้อง ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ เพราะไอ้สิ่งนี้มันก็จะผ่านไปมันต้องผ่านไปแน่ๆแล้วเราจะออกมาในฐานะผู้ชนะหรือเราออกจากฐานะผู้แพ้เดี๋ยวจะบอกอันนี้ผม จะสอนอันนี้จากหนังสือชื่อว่าคิดอย่างแชมป์โลก จริงๆนี่เป็นหนังสือเกี่ยวเรื่องความสำเร็จเป็นหนังสือที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งของผมเลย แต่คนไม่ค่อยรู้จักเขาตั้งชื่อ คล้ายๆแชมป์โลกแต่คนเลยคิดว่าเป็นเรื่องของการกีฬาอะไรไม่ใช่ แต่เป็นวิธีการคิดของคนแชมป์โลกนะครับ ล้มแล้วลุกได้ดีกว่าเดิมด้วย ล้มแล้ว make a comeback ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรไปนะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง มันมีสิ่งดีในทุกสถานการณ์นโปเลียนฮิลเขียนไว้มีในทุกวิกฤตจะมีโอกาสอยู่เสมอ คุณดำตักตวงเลยตอนนี้ถือว่าเป็นการตักตวงโอกาสโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปในทุกวิกฤตเนี่ยคุณจะตักตวงล้มแล้วลุกได้ดีกว่าเดิมด้วยคืออะไรผมเคยล้มมาแบบเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ยแบบแม่งเคว้งไปหมดเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ฉันมีแม่งสร้างมาทั้งชีวิตทำไมมันเสียไปแต่ผมอยากจะให้บอกทุกคนนะว่าคุณสามารถไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนไม่ว่าคุณจะเสียอะไรไปตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะ ธุรกิจอาจจะเสียลูกค้าไปหรือว่ายอดลดลงหรืออะไรก็ตามแล้วแต่นะครับ แต่ว่าคุณสามารถกลับมาทะยาน พังงาด เจ๋งกว่าเดิม โดยใช้หลักคิดว่าตอนนี้กระแสมันไปทางไหน กระแสมันไปทางไหนแล้วคุณก็ไปแล้วจริงๆช่วงนี้ไม่ใช่เรียนอะไรกันยากๆนะครับคุณรู้ไหม วอร์เรน บัฟเฟตต์อะซื้อหุ้นอะไรตอนนี้ ซื้อหุ้นสายการบิน โอ
ถูกแล้วตอนนี้แบบร่วงหมดเลย
้ ใช่
ทุกจุด
ซื้อหุ้นสายการบินตอนนี้คนก็อย่าแบบคนก็บอกวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกโอ้ยเนี่ยดูได้เงินที่คุณอะไรอะเงินมีหุ้นหลายอันที่เขาแบบ ถูกตกละตกหมดนะแต่ตอนนี้เขาไม่รู้หรอกวอร์เรน บัฟเฟตต์ศึกษาเรียบร้อย ซื้อใหญ่เลยก็อย่างที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกเวลาคนอื่นโลภ ให้คุณจงกลัวไว้เวลาคนอื่นกลัวให้คุณจงโลภเข้าใจป่ะเวลาคนตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่คนกลัวกันทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสอะไรบางอย่างที่คนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เห็นและคุณเนี่ยมีหน้าที่มองหาพวกนี้แต่มันจะมีอารมณ์คนละแบบนะคุณคิดดูพูดอย่างนี้เล่าให้ฟัง อารมณ์คนละแบบ อารมณ์แบบคนที่ว่า อารมณ์หดหู่พออารมณ์แบบนี้เนี่ยมันคิดอะไรไม่ออกเลย มันจะมองโลกแง่ลบไปหมดเลย มันไม่ใช่ความคิดบวกเนี่ยจริงๆคนจะคิดบวกคิดลบได้นี่มันมาจากอารมณ์ก่อนนะผมบอกกันเลย เพราะอารมณ์มันคือ vibration ไงมันมาอันแรกเลยเพราะฉะนั้นคุณดูแลอารมณ์ตัวเองก่อน อย่างน้อยตอนนั้นเช้าๆเนี่ยออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกฟังดนตรีเพราะๆดนตรีคลาสสิกดีๆในวันนี้ผมก็ พยายาม ตอนเช้าๆเนี่ยฟังดนตรีที่มันสร้างสรรค์บวกๆนะครับ ว่างๆผมจะแชร์ให้มันใน YouTube หรือไม่ก็ ในเพจผมก็มีนะครับถ้าสนใจไปซื้อเป็นซีดีก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้กะจะมาpresent ซีดีขายของ แต่ว่าประเด็นคือนี่แหละ คุณเนี่ย ตั้งใจไว้เลยว่า ล้มแล้วลุกได้ดีกว่าเดิมด้วย เดี๋ยวไปอ่านให้ฟังนิดนึง เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาช่วยกันอ่านบทความเจ๋งๆ ที่จะให้กำลังใจนะให้ทีมงานของผมมาช่วยด้วย อ่ะ คืออะไร คำว่า make a comeback make a comeback แปลว่ากลับมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวคุณจะต้องกลับมา คุณจะกลับมาแล้วใหญ่กว่าเดิมด้วย เป็นคำกล่าวเมื่อดาราที่ตกแล้ว หรือนักธุรกิจที่ล้มละลายแล้ว กลับมาดังได้อีกทีหรือรวยยิ่งกว่าเก่า เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งของความแกร่งและเจ๋งจริง คุณเข้าใจป่ะ มันเป็นบทใครที่มันเจอวิกฤตแล้วกลับมาได้ยิ่งกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมเนี่ย คนนั้นเจ๋งจริง
โคตรเจ๋ง
ใครที่มันเจอวิกฤตแล้วงอแล้วแบบโอ้มันทำไมมาโลกนี้มันชั่วร้ายกับฉันอย่างนี้มันนู่นนี่นู่นนี่ ไอคนนั้นน่ะเดี๋ยวก็มันหายไปเลย มีเยอะ แต่ผมมั่นใจว่าคนในเพจผมไม่ใช่แบบนั้น คนในเพจผมคุณเป็นนักสู้ คุณเป็นคนที่คุณแค่ปรับอารมณ์ตัวเอง แล้วไอเดียจะเข้ามา วันนี้ผมให้ทิปบางอย่างนะครับ มีอะไรต่อ ตัวผมเองก็เป็นนะ ธุรกิจดนตรีอุตสาหกรรมดนตรีมันเจ๊งไปประมาณ10 ปีที่แล้ว ตอนที่อินเทอร์เน็ตมาเยอะๆคนแม่งดาวน์โหลดเพลงแบบ มั่วซั่วแบบฟรีหมดใช่ไหม ผม ต้องหาอะไรใหม่ ๆทำ แล้วก็เลยแบบผันตัวเองมาเป็นครู แล้วเป็นคนสอนออนไลน์ เป็นนักธุรกิจ เป็นผู้นำความคิด แล้วมัน work อ่ะแล้ว ผมก็แล้ว skill ทักษะต่างๆ คุณสามารถเริ่มใหม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาอ่านบทความที่ให้เดี๋ยวให้พอลล่ามาหน่อยพอลล่ารู้จักไหมพอลล่านี่เจ๊พอลล่าเนี่ย
จากไหมคิดถึงไหมคะ เป็นเจ้เลยเหรอ
<laughs> เจ๊พอลล่าไม่ได้มานานละ
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้นะคะถึงคนอื่นแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ที่บ้านแล้วเบื่อใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาหนึ่งความสุขมากเลยของพลานะคะเพราะว่าได้มีโอกาสอ่านหนังสือที่อยู่ที่บ้านเยอะมากนะคะแล้วก็ได้ศึกษาอะไรที่เราอยากศึกษามาเยอะมากก่อนหน้านี้ไม่มีเวลาแล้วจะบอกว่าหนังสือหนึ่งในนั้นเนี่ยอย่างหนังสือเล่มนี้นะคะคำคมสำเร็จในเนี้ยของอาจารย์เนี่ยจะมีคำคมเยอะมากเลยจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเวลาที่คนเราจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยมันไม่ต้องการอะไรเยอะบางคำพูดเท่านั้นนะที่เหมือนมันพลิ ในสมองว่าเฮ้ยเหมือนได้คิดอะว่าแบบอันนี้แหละว่ามันเปลี่ยนชีวิตเรานะคะซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ในประโยคไหนแต่พระราชชอบอ่านที่เป็นอย่างเงี้ยที่แบบคำคมมันเหมือนคนสรุปมาให้แล้วว่ามันเจ๋งๆมาแล้วนะคะเมื่อกี้ก็เลยดูอันนึงที่มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากที่สุดเลยนะคะอันนี้แล้วกันนะคะคนที่บ่นว่าตนไม่มีโอกาสมักไม่เคยออกไปสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
อุ้ยแพงมาก
อันนี้แรงมากตอนอะไรรู้ไหมอันนี้ขอยกตัวอย่างนิดนึงคนรู้จักใกล้ตัวเลยนะคะก็การที่สร้างโอกาสตัวเองคืออะไรเราไม่ต้องรอให้คนอื่นให้โอกาสเรานะคะเราไม่ต้องรอให้คนอื่นให้โอกาสเรามีพี่ท่านหนึ่งนะคะขายน้ำพริกอยู่ที่ปกติขายเป็นแผงนะคะอยู่ที่บ้านแต่ปัจจุบันนี้คือขายออกไปขายไม่ได้เขาทำไงรู้ไหมเขาตำน้ำพริกไลฟ์สดโชว์เลย
อืม
อันนี้คือยกตัวอย่างของการสร้างโอกาสตัวเองแล้วเขาไม่เคยบอกกับตัวเองว่านี่โอกาสมันไม่มีไม่เหลืออีกแล้วไม่ปรากฏว่าขายในไลฟ์หมดตำแทบไม่ทันนะคะมือขึ้นกล้ามไปหมดเลยนะคะเพราะว่าอะไรเขาสร้างโอกาสของตัวเองอันนี้คือคำพูดที่ว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอย่างแท้จริงณตอนนี้นะคะขายในไลฟ์ได้มากกว่าตั้งหน้าร้านอีกอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยในสถานการณ์แบบนี้มันมีอะไรแบบนี้อีกเยอะมากเลยนะคะโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะคนถัดไปนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถัดไปเนี่ยเป็นคำพูดไหนนะคะโอเคต่อไป
คนที่ชอบ ใครเดียเหรอ
ใช่แล้ว
โอเค
อ่านหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ คิดได้ก็เนรมิตได้ บอกก่อนว่ามีหลายคนนะ ตอนนี้พูดว่าขอแค่เอาตัวรอดจากวิกฤตนี้ก่อนบอกก่อนนะคะคำนี้คุณต้องตัดทิ้งไปเลย
No
ใช่ เพราะว่ามันจะกดพลังงานคุณ มัน
ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอารวยเอารวยจ้าเอารวยตอนนี้กลับมา
รวย
เมื่อไหร่วิกฤตตอนนี้กูตั้งเป้าคิดอย่างนี้เลยเมื่อไหร่วิกฤตนี้หายไปกูรวยเลยคิดแค่นี้คุณคิดปรับคิดคนละแบบโอเคป่ะไม่ใช่เป็นการแบบว่า
โอ้
มาเอาประโยชน์โน่นนี่โน่นนี่ไม่ใช่โน่นไม่ใช่แบบพวกกักตุนสินค้าอะไรนั่นไม่ใช่แล้วนะแต่ผมบอกแบบปักกักตุนความเก่งตัวเอง แล้วให้มันระเบิดตอนก่อนโควิดจบเมื่อไหร่กูระเบิดตอนนั้นนะแต่ตอนนี้คุณจะต้องเรียกว่ากักตุนความเก่งตัวเองนี่พูดต่อ
ใช่เลยเดี๋ยวจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ฟังให้ดูนะคะดูไปด้วย จงพูดกับตัวเองไปเลยว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ จงยอมรับ จงอย่ายอมรับนะคะ เกรด A เกรด C ในชีวิต เอาเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ เมื่อก่อนครูเดียเคยเป็นเนี่ยเอา C B หรือ C ก็พออะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่นะคะ ต้องดีที่สุดนะคะ แล้วก็เพราะจักรวาลชีวิตให้คุณ ตามที่คุณบอก และคาดหมายด้วยความเชื่อมั่นเรื่องนี้ผมชัวร์มาก อันนี้คำพูดของอาจารย์บัณฑิตนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน คุณมีพลังมหาศาลในตัวเอง ซึ่งบอกเลยว่าคำนี้ที่เปลี่ยนชีวิตครูเดียเลยนะคะ
อืม อืม
เพราะเป็นคนที่แบบว่าขออะไรแค่แบบ
อืม
แค่พออยู่ได้ แค่มีเงินเดือนหรือว่าแค่แบบว่าแค่น้อยๆอ่ะเกรด
อืม
B เกรด C ซึ่งตอนนี้ไม่นะ
อืม
ต้องเกรด A เท่านั้น
ใช่
ดีที่สุด
ไม่ประเด็นคืออย่างนี้ เวลาคุณเนี่ย เห็นค่าตัวเอง ไม่ว่าผมไม่สนใจนะว่าคุณจะมาจากครอบครัวตระกูลไหน ต่ำต้อยสูงส่งแค่ไหนเนี่ย มนุษย์เรามันมีคุณค่าอยู่ในตัวอยู่แล้วมันแล้วแต่คุณจะเห็นหรือเปล่าคือคุณทุกคนมีค่าแล้ว เวลาคุณบอกว่าเอาแค่รอดตัวรอดพอไม่ได้เพราะว่าอะไรพลังหด
โหด
พระเจ้าในตัวคุณแบบนี้เลย คือไงอ่ะประเด็นคือมันแล้วแต่ความคุณสั่งจริงๆแล้วนะพลังในตัวคุณแล้วแต่คุณสั่ง นี่เป็นกฎธรรมชาติของโลกจำไว้ พลังจะไหล เข้าหาคนที่ฝันใหญ่ที่สุด พลังคนที่ฝันน้อยฝันเล็กๆเอาเล็กๆก็พลังก็มาน้อย แต่คนที่ฝันใหญ่ พลังก็ไหลเข้ามาหาเขาเยอะ นี่เป็นกฎธรรมชาติกฎจักรวาลที่คนไม่เคยสอนกันส่วนใหญ่เขาสอนกันผิดบอกอย่าฝันใหญ่เกินไปอย่า อะไรอ่ะอย่าคิดใหญ่เกินไปเดี๋ยวจะผิดหวังนะ ห้ามคิดแบบนี้ no stop it
อืม
คุณจะต้องเราจะมายิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำผมว่าหลังจากนี้เนี่ยคือประเทศไทยจะยิ่ง อะไรอ่ะเกมอาจจะเหนือกว่ายุโรปกับอเมริกาด้วยซ้ำผมว่าอเมริกากับยุโรปนี่คือเอาเราไม่ได้แบบสมน้ำหน้าเขาหรืออะไรนะเราก็แบบว่า
Yes ชอบมากเลยค่ะคำนี้ ค่ะ
ส่งความรักส่งความเมตตาให้เขาแต่คิดในแง่ของ ขั้วที่เปลี่ยนความคุณดูดิเอเชียนี่น้อยกว่านะเรือโดนเรื่องโควิดนี่น้อยกว่า
อืม
แต่ จีนก็เริ่มที่จะแบบซาซาไปบ้างแล้วแต่ตอนนี้ที่แซงหน้าขึ้นมาอันดับหนึ่งของโลกที่โดนเรื่องนี้คืออเมริกาอิตาลี เยอรมันสเปนอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นขั้วมันจะเปลี่ยนแล้วนะผมนี่คือผมถัดเดาไว้นะแล้ว อย่าท้อใจไป
อืม
คุณมีอะไรให้ตักตวงอีกเยอะ
ใช่
อย่าท้อ ตอนนี้ฝึกฝนตัวเองนี่เดี๋ยวคืนนี้จะมานี่คืนนี้เดี๋ยวคืนนี้ ผมจะไปกินข้าวแล้วแต่ให้ทีมงานช่วยให้ทีมงานช่วยให้ทีมงานช่วยอ่านต่อแต่
อ่านต่อ
คืนนี้นะเมื่อคืนนี้ผมเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ เมื่อคืนนี้ผมโพสต์อันนี้ไปเว้ย ผมอยากช่วยเหลือแฟนๆในเพจนี้อย่างน้อยเปิดพื้นที่ให้ฝากร้านได้รู้จักกันเองแฟนๆเพจผม เป็นคนรักความก้าวหน้าเชิญฝากร้านได้เลยจ้า 6.7K คอมเมนต์
อืม
แล้วก็ยังมีแชร์อีกนะ284แชร์ นี่แล้วผมดูคอมเมนต์เมื่อวานไปนั่งช้อปปิ้งเลยเว้ย โอ้โหผมก็ไปบอกผมช้อปปิ้งสนุกเลยผมเป็นคนชอบอุดหนุนแฟนคลับจริงๆนะผมเป็นคนชอบอุดหนุนชอบซื้อจากเขาคนมากดไลค์อีกรอบหนึ่ง557คนแล้วมี137 reply อีก ประเด็นคือผมไปนั่งดูผมก็ไปนั่งไล่ดูนะแต่ละคน ว่าเอ๊ะเขาขายของอะไรกันว่าเราก็อยากจะรู้ว่าคนในเพจของเรานี่ขายของอะไรกันวะ บางทีก็ไปนั่งซื้อแต่อยากซื้อของเขาบ้างอะไรเงี้ยเข้าใจไหม แล้วก็ผมอยากจะมาดูบอกเริ่มที่จะรู้แล้วว่าจะสอนพวกคุณยังไง ว่าเวลาโพสต์ขายของอ่ะคือตอนนี้กำลังอินอยู่เพราะว่ากำลังเพิ่งสอนคลาสชื่อว่าออนไลน์มือใหม่เสร็จนะเป็นเพิ่งอัดคอร์สออนไลน์มือใหม่เสร็จซึ่งผมสอนลูกศิษย์ให้เปลี่ยนร้านค้าเป็นออนไลน์แล้วก็อยากจะมาสอนเขาด้วยว่า เอ้ยคืนนี้ไปไลฟ์กลุ่มลับดีกว่า <laughs> ไปสอนพวกเขาว่าเฮ้ยทำไงดี ทำไงดีเนี่ยเวลาที่ไลฟ์ให้ขายของได้เนี่ยทำยังไงเดี๋ยวคืนนี้จะมาไลฟ์ในเพจนี้นิดหน่อยเนี่ยว่าทำยังไงที่จะไลฟ์ให้ขายของได้เพราะบางทีไปตามดูเนี่ยเฮ้ยเขาไม่น่าจะขายของได้นะเพราะของมันดูธรรมดามากเลยอ่ะเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรเลย
น่ารัก อืม
เออ
มันก็ไม่น่าซื้ออ่ะเข้าใจป่ะ
อืม
อ่ะ
ไม่เป็นที่จดจำด้วย
ใช่ เดี๋ยวจะมาคืนนี้จะมานั่งวิเคราะห์ให้ดูเลยว่าสอนฟรีเลยคืนนี้
ว้าว
โอ้ขอมาสอนฟรีเลยคืนนี้แล้วเดี๋ยวจะมาเจอกันนะประมาณ สองทุ่มครึ่งนะโอเค